สุดก็เออ เลิกอย่างเดียว อ้างเหตุผลว่าเนี่ยโอ้โหไปกินเหล้าเอาเงินไปแล้วไม่ให้โอ้โหทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำใจไม่ได้เขาว่างั้น เออไม่สนใจเขาให้เงินไปแล้วก็ไม่เหลือตังกลับมาเลยนู่นนี่เห็นไหมเขาเป็นคนจัดฉากทุกอย่าง เอฟ ซี ขานี้เขาทำอะไรเขาวางแผนล่วงหน้าทางนั้นไม่ว่าเรื่องไหน วางแผนไว้ทุกอย่าง เออ แล้วก็เรื่อง พูดง่ายๆแล้วก็เรื่องไอ้ เอฟ ซี อีกแล้วแล้วแอดได้ข่าวมานะ เอฟ ซี นะได้ข่าวว่า เอฟ ซี ที่เขาเขาพูดเขาคอมเมนต์มาที่ช่องอื่น เขาบอกเลยว่า ถูกหลอกกันเป็นแถวเขาพูดอย่างนี้เลย เออเขาพูดขนาดนั้นนะ เอฟ ซี นะว่าเอ้ยถูกหลอก ถูกหลอกมาเป็นแถวเลยถูกหลอกอ้างอ้างให้ไปซื้อของไปซื้อที่ไปซื้อทางจะทำนู้นจะลงทุนทำนู้นนี่ให้นู้นนี่นั่นเออไปเอาเข้ามา แอดก็ว่าแล้วอยู่ๆเขาจะมาให้เพื่ออะไรถูกไหมมันต้องมีเหตุผลทุกอย่างคนเราจะให้กันเนี่ยมันต้องมีเหตุผลว่าให้ไปทำอะไรให้เพื่ออะไร เออมันไม่ใช่เพราะความสะ คือให้เขาไป ลงทุนไง เออซื้อตรงโน้นซื้อนี้เนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ที่ตรงนั้นนะมันผิดกฎหมาย <laughs> อะมันผิดกฎหมายเห็นไหม เอฟ ซี ลองคิดดูดิเขาเขาเริ่มตาสว่างแล้วตอนนี้แอดบอกเลยว่า เอฟ ซี ทุกคนเขาเริ่มตาสว่างแล้ว คุณสร้างโปรเจกต์สร้างงานสร้างอะไรมามาขอเบิก นะแอดก็ที่แอดเคยพูดให้ฟังมันก็คือลักษณะนี้อยู่ๆนะเขาจะให้โดยที่ไม่มีเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีเหตุผล คนเราจะให้กันเนี่ยมันต้องมีสาเหตุถูกไหม เออไม่สาไม่สาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีไม่ใช่อยู่เพราะให้เพราะความสงสารมันไม่ใช่ในสถานะตรงนี้เขาไม่ได้สงน่าสงสารใดๆทั้งสิ้นเลย เออแต่แต่ทำไมเขาให้อยู่เรื่อยอะเพราะอะไร เออก็หลังบ้านมันเป็นคนละเรื่องไง เขาวางหลักฐานวางโครงการนะครับว่าจะทำตรงนู้นจะทำตรงนี้ให้นะเดี๋ยวจะทำตรงนี้นะเดี๋ยวเอาเอาเงินมาก่อนนะเดี๋ยวจะสร้างตรงนี้ให้ เออเป็นรีสอร์ทมั่งเป็น สร้างบ้านที่พักตากอากาศมั่งนู่นนี่นั่นเห็นไหมโครงการมันใหญ่โต เออเขามีตังค์เขาโอเคที่เอาเอาเอาไปเลยเท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่เขาก็ให้หมด เออสุดท้ายเป็นไง เออน้ำเหลวครับฟ้าน้ำเหลว <laughs> เออสุดท้ายก็เสียเงินไปเฉยๆ เออทำอะไรไม่ได้ แล้วก็จะโดนอีกนั่นน่ะเห็นไหม เอฟ ซี ก็จะพลอยมีปัญหาไปด้วย นี่คือสาเหตุ อันนี้พูดง่ายๆว่า อันนี้มันอยู่เขมรชัดๆเลยนะถ้าพูดอย่างนั้นแก๊งแก๊งเดียวกันเลยล่ะ เออคุณก็ต้องมีโปรเจกต์คุณต้องสร้างโปรเจกต์เอ๊ะไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ เออ แล้วคิดดูว่าต่อไปเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่า เออ ไม่ไม่ควรแล้ว ไม่ควรจะไปคบแล้ว ตอนนี้เขาหาใครยากแล้ว หาคนที่จะมา support เขา เพราะเขาเริ่มรู้แล้วไงว่า เออ ถ้าให้ไปเนี่ย เออ ขอไปคุณไปทำอะไร ถ้าให้เสมอค่าข้าวเนี่ยเขาอาจจะให้ได้ แต่ให้เป็นก้อนใหญ่ๆเขาคงไม่ให้แล้ว เออเขาต้องถามว่าคุณไปทำอะไร คุณไปอ้างโปรเจกต์ไม่ได้แล้ว เออ ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง เออ ที่ผ่านมาไม่มี เออ แม้แต่เขาเขาก็ยังทำไม่ได้เลย นับภาษาอะไร เอฟ ซี อันนี้คืออะไรเราต้องถามว่ามันคืออะไร เออ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอฟ ซี ลองคิดเอาแล้วกันนะครับ เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่พูดง่ายๆว่างานนี้ เออ เจอขุดรากถอนโคนนะครับ ความลับนะครับ มันไม่มีในโลกเลยนะ ตอนนี้นะ ความลับไม่มีในโลกแล้ว เขาเปิดออกมาเนี่ย เอฟ ซี เข้ามาจากย้ายจากฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้ เอาพูดง่ายๆเออ ย้ายจากอยู่ฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้เลยนะ เพราะเขาต้องการความกระจ่างไง ถ้าถ้าไปอยู่ฝั่งนู้น เขาจะปิดหูปิดตา เอฟ ซี เลย เออ ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปฟังฝั่งพวกนี้ เขาว่างั้น พวกนี้มันอิจฉา มันหาเรื่อง เออ เขาเป็นคนดีจะตาย <laughs> เออ ก็เอาสิ เออ ก็คุณก็อยู่ต่อไป คุณก็มีแต่เสียไง เอาเสียด้วยมีเหตุผลไหมล่ะ เออ คุณก็อยู่ไป คุณก็ลองดูอยู่ไป แล้วคุณจะเสียจริงไหม เอาถามแค่นี้ เออ อยู่ที่นี่อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้เสียนะ จะบอกไว้เลย แล้วมาดูนะครับ มาดูแล้วก็มาหาความรู้ว่ามันเป็นยังไง มันเป็นลักษณะไหน อ่า มันเป็นลักษณะไหน คุณมาดู คุณมาศึกษาเอาได้ นะ ถ้าคุณอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เขาก็ปิดหูปิดตาไม่ให้พูด ไม่ให้รู้เรื่อง ไม่ให้อะไร แล้วก็พยายามเป่าหูว่า อย่าไปเชื่อฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันหาทางกลั่นแกล้ง หาทางที่จะทำร้ายเขา จะล้มเขา ถามหน่อยนะครับ จะไปล้มเขาเพื่ออะไร <laughs> มันไม่มีประโยชน์ เออ มันไม่มีอะไรเลย จะไปล้มไปเพื่ออะไร มันไม่จำเป็น เออ เขาทำถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเขาทำถูกต้องมันก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ย ที่ผ่านมามันไม่ใช่อย่างนั้น แค่พฤติกรรม แค่ทำกับครอบครัวนี้ก็เกินพอแล้ว เอฟ ซี เห็นไหม เออ ทำกับครอบครัว ทำกับญาติพี่น้องนี่ก็หนักพออยู่แล้ว เออ แล้วก็มาทำกับอดีตอย่างเงี้ย โอ้โห เอฟ ซี เฮ้ย สวมให้นะ สวม <laughs> เออ โค้งๆขึ้นมาสวมให้ เออ สวม เป็นไง งอกขึ้นมาเลย เออ โอ้ แย่เลย เอฟ ซี นะ เออ ก็ ต้องพูดง่ายๆว่า อ่า สงสารเขานะ เออ สงสารอดีตตอนนั้นนะ เออ เขานี่ทำพยายาม พยายามรอบ พยายามหลอมนะ หลอมดวงใจ หลอม หลอมเอาไว้รวมกัน คือไม่อยากจะแยกออกจากกันเพื่ออะไร เพื่อจะรักษาไว้ เพราะ เพราะอะไร เพราะมันจะเป็นความสมบูรณ์ของครอบครัวไง เออ ไม่อยากจะเลิก เขาก็พยายามบอกอย่าเลิกได้ไหมนู่นนี่นั่น เพราะอะไร เขาก็เห็นแล้วว่า เออ มันจะมีปัญหาลูกเลิก มันจะได้มีมีปัญหาถูกไหม เขาก็พยายามหลอมรวม แต่ทั้งนี้เขาสะบัด ปัดอย่างเดียวเลยนะ เออ ปัดอย่างเดียว พยายามบ่ายเบี่ยงทุกอย่าง คือจะเอาให้ได้ จะเลิกให้ได้ หมายความว่าไง หมายความเขาจีมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว มีจุดมุ่งหมาย มีตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่า เออ ถ้าไปแล้วเนี่ย เขาจะฟอกขาวยังไง เอ่อ จะไปหาคนนู้นยังไง ตอนนี้เขาเปิดเผยแล้วเนี่ย ความลับมันไม่มีในโลกแล้ว เอฟ ซี เขาก็พยายามปกปิดนะ แต่มันก็ปกปิดไม่ได้ เราก็ระแคะระคายมาแต่สมัยก่อนแล้ว เรารู้ เพราะว่าที่เขาพูดมาเปรยๆนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครไง แต่ตอนนี้กระจ่างแล้ว <laughs> แล้วก็อย่าคิดว่าขานู้นเขาจะรักจริง แอดกล้าพูดเลย เขาไม่ได้รักจริงหรอก แอดกล้าพูดเลย ไม่ ไม่ใช่หรอก เขาคิดว่าทางนี้เขามีแล้วมั้ง แอดเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะ เออ แอดคิดว่าเขามีแล้วค่ะ ทางนู้นเขากะว่าจะมาเล่นงานทางนี้บ้าง คุณไม่มี คุณไม่มี พูดง่ายๆ คุณไม่มี อ่า อะไรนะ คุณไม่มีเสน่ห์ที่จะไปดึงดูดเขาได้แม้แต่อย่างเดียว ไม่มีเลย เออ หน้าตา เออ ก็ดึงดูดเขาไม่ได้ แล้วก็อุปนิสัย ก็ดึงดูดยิ่งไม่ได้ใหญ่ มีอะไรบ้าง ที่จะไปโชว์ใครบ้างได้เนี่ย <laughs> ไม่มีเลย เอฟ ซี ไม่มีเลยนะครับ ไม่ต้องไปถามหาเลยว่า คุณมีความดีจะไปแข่งขันกับทางนู้นได้ไหม ไม่ได้เลย เออ แล้วเขาจะพาออกไป พาออก ออกงานได้ไหม เออ พาไปทำบุญตอนเช้าได้ไหม ไม่ได้ เขาก็ไม่กล้า <laughs> เออ เพราะคุณไม่รับใครอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ เออ ไม่รับแขกอ่ะ พูดง่ายๆ มันก็จบแล้ว เอฟ ซี เออ ถามหน่อย เขาจะเอาไปทำไม ถามหน่อย เออ แล้วคิดดู ถ้า ถ้าเกิดเขามีตังจริงอ่ะ เขารวยจริงอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ เออ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือก เออ เลือกได้แน่นอน คนรวยเนี่ย โอ้โห เอฟ ซี คนที่เขาเป็นเจ้าสัวนะครับ หรือเป็นคนรวยเนี่ย ดูเด็กเขาหน่อย ดูเด็กเขาได้ เออ เด็กเขาแจมแจมทั้งนั้น <laughs> เออ มีแต่มองดูโอเคทั้งนั้น เขาเลือกได้ เขาจะไปเลือกทำไมทางนี้ พูดง่ายๆว่า ขนาดก็ทำกับอดีตได้ แล้วนับภาษาเรื่องนี้ ถ้าเขาเอาเข้าไปในขาเนี่ยบันเทิง บ้านแตกสลายขาด เออ ถ้าเอาไปนะ แตก บ้านแตกสลายขาดเหมือนเดิม ขนาดของเขาเองเขายังทำให้มันแตกได้เลย ของคนอื่นจะทำให้แตกได้ไหม ได้ เขามีศักยภาพพอที่จะทำให้แตกได้ อ่า แม้แต่สภ.ก็ยังทำให้ระเบิดได้เลย <laughs> เออ เขามีศักยภาพ เออ มี เขาไม่ได้กลัวใครนะ เออ ถ้าเขา เขาได้มีกรรมสิทธิ์หรือมีอำนาจสักขึ้นมาสักหน่อยเนี่ย เออ เขาจะดำเนินการเลย เออ ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปแล้วเนี่ย เอาไปเป็น เป็นตัวค้ำตัวคูณนะครับ เอาไปทำให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง ไม่มี มีแต่แย่ลง เอฟ ซี เออ เขาไม่ได้ไปสร้างสรรค์ให้มันมีประโยชน์เนี่ย ที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ย เออ เขาอยู่ได้เพราะอะไร นะ แว่คนนี้ แว่คนนี้นะ <laughs> เออ หลอกไง หลอก <laughs> เออ นั่นแหละเขาอยู่ได้ แล้วถ้าไม่ ถ้ามีมีแบบนี้นะ เขาก็อยู่ไม่ได้ เขาจะไปทำอะไรได้ ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยหนุนหลังอยู่ เขาก็จบไปนานแล้ว เอฟ ซี เออ เขาไม่ได้เป็นตัว เป็นตัวนำพาเนี่ย เอานำพาคนโน้นคนนี้ เออ เป็น เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เขาคิดว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเหรอ เออ เป็นคนที่มี พูดง่าย มีความสำคัญนะ นะ เป็นจุดสอง จุดศูนย์กลางจักรวาลนะ นะ <laughs> ทุกคนก็ต้องมาหาเขาเพื่ออะไร เออ เพื่อให้เขาชำแหละเหรอ <laughs> เออ ไม่มี ไม่มีจะมาได้ผลประโยชน์จากเขาแน่ๆ ไม่มี มีแต่เขาเอาผลประโยชน์ นะ จริงๆ ไปก็ไปหาผล คือเขาต้องไปเสียผลประโยชน์อะ ถ้า เอฟ ซี เข้าไปหาก็ต้องมีแต่เสียอย่างเดียว คุณก็ไปติดบ่วงเขาอยู่ดี รับรองได้ แต่ แต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ดูจาก เอฟ ซี เขาออกมาเล่า แต่ละคนเนี่ยโดนทั้งนั้น จะโดนมากโดนน้อยเท่านั้นเอง โดนทั้งนั้น โดนสร้างโปรเจกต์ เดี๋ยวพูดเรื่องนู้นมั่งเรื่องนี้มั่ง เออ โกหกเรื่องตรงนั้น โกหกเรื่องนี้ เขาโกหกเป็นปกติธุระ <laughs> เออ มันชัดเจนอยู่แล้ว เออ แล้วทางนู้นเป็นไง ก็เข้าข้างกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะพูดยังไง มันก็เข้าข้างกันอยู่แล้ว เอฟ ซี อันเนี้ย เอฟ ซี ไปดูเอาแล้วกัน ไปศึกษา ถ้าคิดว่ายังไม่แน่ใจหรือไม่เชื่อก็ไปศึกษาดู แล้วมันเป็นจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า เออ อันนี้มันชัดเจน อ่า ใคร ใครที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ แอดไม่ได้ว่าหรอก เออ เพราะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น และขนาดครอบครัวก็ยังทำได้นะ ภาษาอะไรกับคนอื่น คุณเป็นใครเขาจะมองเห็นความสำคัญไหม ไม่มี คุณน่ะสำคัญก็เพราะอะไร ก็คุณมีงบประมาณให้เขาถลุงไง คุณก็สำคัญ แต่วันใดวันหนึ่งถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์ให้เขาเนี่ย ถามหน่อยเขาจะไปคบไหม ไม่มี เขาไม่มองด้วย แม้แต่หางตาเขายังไม่มองเลย แล้วก็จะไปมองทำไม ก็คุณไม่มีผลประโยชน์ เออ เขาจะคบคนที่มันมีผลประโยชน์เท่านั้น ดูกันง่ายๆเนี่ย คนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาเป็นสิบยี่สิบปี เขายังใช้นิ้วเนี่ยดีดออกไปเลย <laughs> เออ พอเขาเห็นว่า เอ้ย ครั้งอื่นที่มันเกาะแล้วมันดีกว่าทางนี้นี่หว่า เออ มีอนาคตกว่านี่หว่า ดีด ดีดอันเก่าออกเลย เห็นไหม เออ แล้วคิดดูว่าความผูกพัน ความสัมพันธ์ ความผูกพันเนี่ย ไม่เคยมีเลย เขาไม่สนใจอยู่แล้ว เอฟ ซี ลองคิดดู ถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะอยู่ทำไม จะอยู่กับคนอย่างนี้ได้ จะไปทำธุรกิจร่วมกันได้ไหม ไม่ได้ มีแต่เสียเปรียบ เออ ไปคบเพื่อจะทำธุรกิจมีแต่เจ๊ง เจ๊งแน่นอน แล้วที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ย โครงการของเขาแต่ละโครงการเนี่ย เรียบร้อยหมดเลย เออ ไม่เห็นผ่านสักโครงการเลยเนี่ย เดี้ยงหมดเลย เอฟ ซี เนี่ยพลอยกันล้มระเนระนาดเลย ตอนนี้เขาก็ถอยหมดแล้ว เออ เพราะว่าลงทุนไปแล้วก็หายไปเลย เหมือนกับเอาตังไปโยนทิ้งน้ำนะ เอฟ ซี โยนก็หายไปเลย นั่น นั่นไง นี่มันชัดเจนอยู่แล้วว่า เออ ไปคบค้าสมาคม ไม่ได้อะไรเลย ผลสุดท้ายก็ได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจเปล่าๆ เออ อันนี้ขนาด อ่า ที่เข้ามานะ เอฟ ซี ที่เข้ามาก็หวังเลย แต่แอดว่านะ ถ้าเรื่องความสงสารนะ มันหมดเวลาที่จะสงสารไปแล้ว มันเลยเวลานั้นไปแล้ว มือมันไม่มีหรอกตรงนั้น ที่เขาเข้ามาเขากะว่า เออ คุณมีร่วงทางที่นี่ไหม เออ จะสร้างนู่นสร้างนี้ ว่าโครงการนี้จะซื้อที่ แล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่เป็นเหมือน อ่า เหมือนการท่องเที่ยวผสมผสานกับการเกษตรนะ เรียกว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อยากมีเงินนี่ มีเงินสักห้าล้านหกล้านก็อยากจะมาลงทุนตรงนี้ <coughs> สร้างเป็นรีสอร์ทเพื่อเอาไว้ อ่า อยู่เพื่อบั้นปลายชีวิต ถูกไหม อ่า บั้นปลายชีวิต เออ เอามาปักหลักอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่รู้ว่าที่นี่มันซื้อขายไม่ได้ เขาไม่ได้บอกไว้นี่ เออ เขาไม่ได้บอกว่า เอ้ย นี่มัน มันไม่มีปัญหานะ นู่นนี่เขาไม่พูด เออ เขาก็ซื้อลงทุนลงทุนลงทุนมา เออ ใครจะลงทุนก็ลงทุนมา เห็นไหม เออ มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี